สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปลองเล่น chatgpt กันนะคะ ซึ่งเราก็เห็น creator หลายคนใน TikTok เนี่ยเขามารีวิวกันแล้วแหละ ทีนี้เรามีโอกาสได้ลองใช้เจ้านี่นะคะ ในการทำงานก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าสามารถใช้ประโยชน์จาก chatgpt อย่างไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่ามีลูกค้าเนี่ยมาจ้างเราให้เปิดบัญชี Airbnb ให้ลูกค้านะคะ ทีนี้มันก็ถึงขั้นตอนการใส่บรรยายเกี่ยวกับห้องหรือว่าตึกที่ลูกค้าจะปล่อยเช่าแล้วก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ target ก็คือต่างชาติเนาะ แล้วทีนี้เราก็เลยว่าจะลองใช้ chatgpt หรือว่า openai เขียนแคปชั่นให้เรานะคะ ก็อันดับแรกไปที่ Google เนาะ แล้วก็search คำว่า chatgpt นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ลิงก์แรกที่โชว์ขึ้นมาเลยค่ะ คลิกที่ปุ่ม try chatgpt นะคะ หลังจากนั้นกด login หรือว่า sign up ได้หมดเลยค่ะ เราก็จะ connect กับ Gmail ของเราเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเขาก็จะให้เราบอกชื่อบอกนามสกุลเนาะ แล้วก็ขอเบอร์ของเรานะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะส่งไปให้เรา เราก็แค่กรอก จากนั้นเราก็ใช้งานได้เลยค่ะ หลังจากเข้ามาแล้วเขาก็จะ preview นิดหน่อยแล้วก็กด next ไปเลยนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆเลย อยากให้เขาทำอะไรพิมพ์สิ่งนั้นลงไป
ไม่ว่า
จะเป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเนาะ เราคิดว่าส่วนใหญ่เขาก็จะรองรับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อย่างอันนี้เราก็บอกให้เขาเนี่ยเขียนแคปชั่นเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์สำหรับลง Airbnb เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไง พอเรากด enter นะคะ เขาก็จะเขียนมาให้เราแบบนี้เลยเนาะ เพื่อนเราหลายคนนะคะ ก็ใช้ ChatGPT เนี่ยในการทำงานเนาะ ซึ่งเขา Amazing มากๆ คือเราสามารถให้เขาเขียนบทความแต่งเพลงหรือว่าคุยกับเขาได้ด้วยนะ เราถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อยากจะมาแชร์นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye.